สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ต้องมารีวิวรถบดเบรกดาวน์นะครับ ตัวใหม่นะครับ มาใหม่เพิ่งถึงเมืองไทยนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นค่อนข้างใหม่นะครับ รถสั่นสะเทือนหน้าหลังนะครับ ระบบเลี้ยวเอวอ่อนนะครับ SAKAI นะครับ เอส ดับเบิลยู หกห้าศูนย์ นะครับ สภาพสวยๆนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยมากครับ นี่รถนี้มากันสี่คันนะครับ คันนี้มาตัว ตัวหลังสุดนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ รุ่นใหม่นะครับ ระบบสั่นหน้าสั่นหลัง แยกได้พร้อมเลยนะครับ เนื้อตัวสวยมากครับ ตัวนี้รถค่อนข้างใหม่เลยนะครับ เปิดชมภายในนะครับ นี่ครับ สภาพเหมือนใหม่นะครับ สวยเดิมๆนะครับ ไม่ได้เก็บสีนะครับ ตัวนี้เดิมๆครับ ระบบสั่นพร้อมใช้งานนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ สวยเดิมเลย พี่ๆท่านใดหารถบดนะครับ สั่นสะเทือนแบบนี้นะครับ สวยๆก็สอบถามต้อมได้นะครับ นี่นะครับ หน้าจอสั่งงานครบเลยนะครับ รุ่นใหม่มากๆครับ เดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์กันนะครับ นี่ครับ สวยจัดนะครับ ตัวนี้ พี่ๆท่านใดสนใจรีบจับจองกันได้เลยนะครับ ตัวนี้มากับเครื่องยนต์คูโบต้านะครับ สวยมากนะครับ รับประกันเลยนะครับ มาดูแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า สาม นะครับ ฝากมาด้วยนะครับ SAKAI SW หกห้าสอง นะครับ ใหม่มากครับคันนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ